มาจ้า ข้าวแลง ปลาย่าง ผัก เด็ดสุด น้ำพริกกะปิ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 6 โมงครึ่งของไอร์แลนด์นะจ๊ะ ไป จวดจ้าด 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 โอ้ย เอาออกเถอะ แนมเห็นอยู่เนาะ ตรวจเข้ามา ฮ่าย ได้กินข้าวแล้ว ว้า น้ำพริกกะปิแม่ เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ย น้ำลายข่อยแตก <laughs> น้ำลายไหล พ่อใหญ่กินแล้ว โดนๆ กินเทื่อกะแซ่บเด้อ น้ำพริกกะปิ ตำเองแซ่บเอง เปลี่ยนแก้ว ป๊าด ปลาย่างกะแซ่บ ครับ โชคดีนะคะ พ่อใหญ่ลาวบ่เคยจ่มเฮ็ดอาหารไทย ปลาแดกกะปิ ชะอม ชะอม ชะอง ชะอม ลาวบ่จ่มนะคะ แต่ลาวบ่กิน <laughs> ไม่บ่นแต่ไม่กิน ลาวกินแบบนี้ ลาวกินอาหารไทยเนี่ย แต่หนุ่ยอะมัก สลับกัน นุ้ยกินอาหารของที่เนี่ยยาก นุ้ยเลือกกิน แกก็เลือกกินอาหารไทย สลับกัน แซ่บ เจริญอาหารอีกแล้วมื้อนี้ ข้าวหมดหม้อ แซ่บ